สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ EDDYFREESTYLE นะครับเรื่องเล่านะครับโดย EDDYFREESTYLE ครับ นี่ก็เป็น อีก episode ตอนหนึ่งนะครับที่ได้นำเสนอกับท่านนะครับน่าจะเป็น คลิปที่ 6 แล้วมั้งครับที่เราได้มาอยู่กันที่ เวียดนามนะครับ และ เมื่อคืนนี้ผมก็ได้ย้ายเมืองนะครับโดยนั่งรถจากเมืองซาปาเมืองสวยงามบนยอดเขานะครับ ที่มียอดเขาฟานซิปานอยู่ด้วยนะครับและคนไทยก็นิยมที่จะมาท่องเที่ยวพักผ่อน กันที่ ซาปาแห่งนี้นะครับเมื่อวานนี้อากาศไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าฝนตกหนักมาก แล้วก็ พอฝนตกหนักปุ๊บ อากาศก็เย็นอากาศเย็นหนาวมาเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ เกาะแคชบาร์นะครับหรือว่า เรียกกันสั้นๆว่าเกาะ กักบาร์ก็ได้นะครับกักบาร์นะครับอยู่กันที่ ประเทศเวียดนามนะครับเมื่อวานนี้เราเดินทางกันมาตั้งแต่3 ทุ่มนะครับผมนั่งรถมาตั้งแต่3 ทุ่ม จากเมืองซาปานะครับ ผ่านมาที่เมือง ฮานอยเมืองหลวงนะครับประมาณอยู่ในช่วงตี 4กว่านะครับแล้วก็ ผ่านมาที่ หลังจากที่ฮานอยแล้วนะครับก็ ออกมา อีกทางหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเดินทางมาถึงท่าเรือ อยู่ประมาณ ตี 5นะครับแต่ก็รอคิวขึ้นเรือนะครับเป็นเรือเฟอร์รี่ที่ขนทั้งคนทั้งรถนะครับรถโดยสารที่เรานั่งมานะครับก็เข้าไปอยู่ในเรือเฟอร์รี่นะครับแล้วก็เดินทางจากตรงนั้นมาที่ เกาะแคชบาร์เนี่ยใช้เวลา 45 นาทีหลังจากนั้นก็ นั่งรถจากท่าเรือเข้ามาที่กลางเกาะเนี่ยฮะใช้เวลาอีกเกือบ 40 นาทีเหมือนกันนะครับเนี่ยคือสภาพของเกาะ แคทบาร์ที่เห็นนะครับก็เป็นเกาะริมทะเลสาบที่มีความสงบเงียบเป็นเกาะริมทะเลไม่ใช่ทะเลสาบนะฮะเป็นเกาะริมทะเลที่มีความสงบ เงียบแล้วก็สวยงามนะครับผม แล้วก็มีที่พักโรงแรมต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับตรงฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านอาหารต่างๆเยอะมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกากำลังจะ 4 โมงนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้เป็นเวลาของการรับทานอาหารนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นเวลาทุ่มหนึ่ง อีกสักพักหนึ่งนะครับหรือว่า 6 โมงครึ่งก็เริ่มนะครับก็จะ ผู้คนที่มาเที่ยวที่เกาะแห่งนี้ครับก็จะแห่มาทานอาหารกัน ตรงนี้เลยนะครับเพราะตรงนี้เป็นศูนย์การ ของเกาะเลยนะครับ ของเกาะแคสบานะครับ จะมองเห็นนะครับ มีโรงแรมเยอะแยะมากมายนะครับ โรงแรมที่ท่านเห็นอยู่ในแถวนี้นะครับ เป็น โรงแรมที่ อยู่ในเมืองนะครับ แต่ยังมีอีกหลายโรงแรมมากมายนะครับ ที่อยู่ที่ ริมหาดทะเลนะครับ เพราะว่าที่แคสมาเกาะแคสบาเนี่ยมีริมหาดทะเลอยู่เยอะนะครับ ก็เป็นเกาะที่ slow life นะครับ เงียบๆสงบเงียบนะครับ แล้วจะมีรถ โดยสารแบบนี้ครับ เปิดประทุนแบบนี้นะครับ วิ่งรอบเกาะนะครับ เราอยากจะขึ้นเราก็เรียกเขาได้เลยนะครับ แล้วก็เขาจะคิดแค่ 20,000 หรือเหรียญ20,000อันนั้นนะ20,000 ดองเท่านั้นเองนะครับ 20,000 ดองก็ยังไม่ถึงเหรียญนะครับ แล้วนอกจากนั้นก็มีมอเตอร์ไซค์แบบบ้านเราอย่างนี้ฮะ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่มีเบอร์ทะเบียนเรียบร้อยนะครับ ก็คอยรับส่งผู้คนนะครับ แต่เรือรถอย่างนี้นี่สามารถเรียกได้เลยนะครับ ไปไหนรอบเกาะนะครับ ก็จะมีรถสีเหลืองๆแบบนี้ครับ เรียกแล้วเขาก็จะจอดนะครับ ก็จะวิ่ง บริการรับส่งผู้คนนะครับ ก็เป็นบรรยากาศของ เกาะที่อยู่ ริมหาดอยู่กลางเมืองแล้วก็ริมหาดแต่ว่า แล้วจะถามผมว่าตอนนี้หาดอยู่ที่ไหนล่ะนะครับ นี่จะมองเห็นมีโรงแรมเยอะแยะนะครับ และด้านหลังก็มีอีก และริมทะเลก็มีอีก ก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีหาดแล้วครับ เพราะว่า เมื่อก่อนตรงนี้นะครับ จะเป็นที่จอดเรือนะครับผม แล้วก็จะเป็น ริมหาดให้คนเดินเล่นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ทุบหาดหมดแล้วนะครับ จะมีการก่อสร้างใหญ่มหึมาเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือว่า ทุนจาก นักธุรกิจไม่ทราบว่าของจีนหรือเปล่านะ เราก็ไม่กล้าพูดว่าเป็นชาติไหนนะครับ ก็มาลงทุนสร้าง Entertainment Complex หน้าหาดตรงนี้เลยนะครับ ได้รับสัมปทานได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากรัฐบาลนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าจะเป็น Entertainment Complex ที่สมบูรณ์แบบและยิ่งใหญ่มากนะครับ จะมีทั้งโรงแรมและแน่นอนนะครับ Entertainment Complex เนี่ยก็จะมีคาสิโนและจะมีสวนสนุก ที่ใหญ่โตมากนะครับ เพราะฉะนั้น การลงทุนของ นักธุรกิจที่เข้ามาลงทุน ทุน จะเป็นทุนจีนหรือจะเป็นทุนของ ชาติใดที่มาลงทุนนี้เนี่ยเขาว่ามหึมามากนะครับ ขนาดว่า หน้าหาดของเกาะเนี่ยทุบออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ สร้างอย่างมหึมา หน้าหาดตรงนี้กว้างกว้างทั้งเมืองเลยนะครับ แต่ก็ได้ทุบแล้วแล้วก็ได้สร้างแล้วนะครับ ตรงนี้ครับเรามาดูกันนะครับ เข้าใจว่าจะมีอ๋อสวนสนุกนี่มีแน่นอนอยู่ในแผนแล้วนะครับอยู่ในแผนการแล้วได้คุยกันมานะครับนี่ครับตรงนี้เมื่อก่อนนี้เป็น ที่จอดเรือนะครับผมแล้วก็เป็นหน้าหาดแต่เดี๋ยวนี้การก่อสร้างนะครับ ได้ จนหน้าหาดฝั่งนี้นะครับก็หายไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าไม่ใช่ฝั่งที่เรา จะ ขึ้น เรือมานะครับเพราะว่าการขึ้นเรือมานี่อยู่ด้านหลังของหาดนะครับซึ่งพอ รถบัสที่พาผมมาจากซาปาเมื่อวานนี้เขา ขึ้นเรือมาแล้วก็ขึ้นที่ท่าจอดเรือพาณิชย์ด้านหลังเนี่ยที่ห่างไป30กิโลนะครับแล้วก็ต้องขับมาแต่ว่าตรงนี้เมื่อก่อนก็เป็นหน้าหาดแล้วก็มีท่าเรือ มีที่ให้คนเดินเล่นนะครับแล้วก็ มีที่ทำกิจกรรมแต่ตอนนี้หายหมดแล้วนะครับของหน้าหาดของที่นี่ครับ วันนี้เราก็พามาดูนะครับ ความเจริญก้าวหน้าของ เกาะแคชบาร์นะครับผม ที่ กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเขาบอกว่าเมื่อการก่อสร้างเสร็จนะครับจะดึงดูดชาวเวียดนามด้วยกันเองแล้วก็ ชาวต่างประเทศชาวนักท่องเที่ยวต่างประเทศเข้ามาเที่ยวเกาะนี้ครับ ก็ดูแล้วเป็น กิจการใหญ่โตมากนะครับเพราะว่าเขาทุบ หน้าหาด ทั้งหมดนะฮะที่เป็นโค้งเว้าอยู่ตรงนี้ทุบออกหมดเลยนะครับ ซึ่งเข้าใจว่ารัฐบาลของทางเวียดนามก็คงต้องศึกษาข้อมูลมาดีแล้วนะครับว่า เมื่อทุบหาดนี้เสร็จแล้วนะครับควรจะสร้างอะไรแล้วก็คงมีการคำนวณดูแล้วว่า คุ้มค่ากับการที่จะต้อง ทุบหน้าหาดทิ้งทั้งหมดนะครับแล้วก็สร้างสิ่งก่อสร้างนะครับ ที่จะเกิดขึ้นอย่างมหึมาตรงนี้นะครับ ก็ ตรงนี้ก็เลย ยังไม่มีหาดทะเลเหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนตรงนี้มีหาดทะเลแต่ผมไม่เคยมานะเมื่อก่อนแต่ว่า เท่าที่ทราบนะครับเท่าที่ทราบ คุยกันทุกคน แม้กระทั่งผู้จัดการโรงแรมผมก็คุยนะครับบอกอะไรเนี่ยสร้างอะไรกันใหญ่โตเมื่อกี้เนี่ยผมคุยมานะครับเขาก็บอกว่าเนี่ย เป็นการพัฒนาเกาะนะครับ ให้ สร้างให้ทุกคนมีรายได้เมื่อมีสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมอพาร์ตเมนต์สวนสนุกหรือว่า Entertainment Complex หรืออะไรก็ตามนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือ รายได้ของผู้คนนะครับที่อยู่ใน ท้องถิ่นเนี่ยนะครับซึ่ง นโยบายจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ ต้องการจะให้พนักงานท้องถิ่นของเขาเนี่ยที่อยู่บริเวณเกาะนี้หรืออาจจะเป็นรอบๆเกาะนี้นะฮะ ได้ มีงานการทำเยอะขึ้นมากนะครับเพราะว่า สิ่งก่อสร้างขนาดนี้ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้คนมากมายเลยครับ ก็อาจจะมีคนท้องถิ่นด้วยนะครับหรืออาจจะมีคนที่มาจาก ต่างถิ่นอยู่บริเวณรอบๆนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เกาะ ที่เราอยู่เนี่ยนะครับแคทบาร์เนี่ยมันขึ้นกับ เมืองจังหวัดไฮฟงนะครับแล้วก็ อยู่ไม่ไกลจาก ที่คนมาล่องเรือ กันมากนักนะครับ ฮาลองเบย์นะครับที่คนมาล่องเรือฮาลองเบย์เกาะนี้ก็อยู่ไม่ไกลมากนะครับ ก็อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนะครับแต่เกาะนี้จะเมื่อก่อนจะไม่มีคนรู้จัก เพราะเกาะนี้เป็นเกาะลับ ในยุคสมัยสงคราม ย้อนไปตั้งแต่สมัยสงครามทหารอเมริกันนะครับ ตอนนั้นเกาะนี้นะครับเป็นเกาะลับที่จะให้เฉพาะผู้ที่อยู่อาศัยในนี้เท่านั้นนะครับหรือว่าจะมาเยี่ยมญาติหรืออะไรก็ต้องขออนุญาตจากทางการนะครับยุคสมัยที่สงคราม แล้วก็ตรงนี้มี ตอนนั้นมีค่ายทหารเกิดขึ้นมากมายในเกาะแห่งนี้นะครับ แล้วก็ เป็นเกาะลับเพราะว่าเป็น ความลับของทางราชการกับเรื่องของความมั่นคงด้วยนะครับอาจจะมีการ เรื่องอุปกรณ์ ต่างๆนะครับเช่น ยุทธปัจจัยต่างๆ แล้วก็ค่ายทหารต่างๆที่อยู่ในนี้นะครับ ก็ ตอนนั้นก็ เข้มงวดกวดขันมากนะครับในยุคสมัยที่มีการสู้รบกันสมัย ยุคของอเมริกายุคของทหารเวียดกงเวียดนามตอนนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ความสงบก็กลับมานะครับแล้วก็ อย่างที่ผมบอกตรงนี้นะครับก็จะพัฒนาก่อสร้างความ เจริญจะเข้ามาในเกาะนี้อีกมากมายด้วยกันนะครับมีโรงแรมใหม่ๆเกิดขึ้น น่าจะ2แห่งโรงแรมใหญ่ๆนะครับแล้วก็จะเป็น Entertainment Complex มีสวนสนุก ต่างๆนะครับซึ่งอยู่ในแผนการของเขานะครับวันนี้เราก็พามาดูเกาะนี้นะครับเพราะว่า จริงๆแล้วคนไทยมาน้อยมากนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีคนไทยมานะครับมีแต่อาจจะน้อยแล้วก็ ไม่ได้เป็น ผู้ที่ ไม่ได้เป็นเกาะที่มีการพูดถึงกันมากนักนะครับ คนไทยก็จะมีสูตรสำเร็จของคนไทยนะครับที่จะมาเที่ยวเวียดนามนะครับที่ส่วนใหญ่นิยมกันก็จะเป็นฮาลองเบย์ ซาปานะครับผม แล้วก็ ฮานอยนะครับผมถ้าจะมาเทียบทางเหนือนะครับแต่ว่า แผนการของเกาะ แคทบาก็ยังไม่ได้อยู่ใน แผนการท่องเที่ยวของคนไทยมากนักนะครับเพราะฉะนั้น คนไทยก็อาจจะไม่ รู้จักกับเกาะนี้มากนักนะครับ ยังมี สถานที่ หลายแห่งเหมือนกันที่คนไทยเราอาจจะยังไม่รู้จักมากนักนะครับในเกาะแห่งนี้นะครับ และเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมก็จะ เดินทางไปดูจุดที่มีความสวยงามนะครับ ของเกาะแห่งนี้นะครับ โดยทางเรือนะครับก็คือเราจะไปล่องเรือกันนะครับเราจะไปดูว่า ความสวยงามของ การมาเที่ยวทะเลฮานอยเนี่ย ทาง ภาคเวียดนามเหนือเนี่ยนะฮะไม่ได้ เจาะจงอยู่ที่ฮาลองเบย์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น เกาะแคทบาในเรื่องความงดงามใต้ท้องทะเลหรือความงดงามในเรื่องของเกาะแก่งในเรื่องของภูเขาล้อมรอบต่างๆนะครับก็ มีไม่น้อยไปกว่ากันเท่าไหร่นะครับแล้วก็ความเจริญที่จะรองรับผู้คนที่มานะครับโรงแรมมีมากมายหลายแห่งนะครับหลายๆคนถ้าสนใจเกาะนี้นะครับหรือว่าจะมาเที่ยวเวียดนามก็เอาเกาะนี้เข้าไปอยู่ใน แผนผังท่องเที่ยวกันได้นะครับ ก็ search ง่ายๆเลยครับแคทบาร์นะครับนี่จะเห็นนะครับรถที่เขาวิ่งรับส่งคนก็มาอีกแล้วนะครับเป็นรถสีแบบสีออกสีแบบนี้นะครับสีเหลืองๆนะครับ ก็เราสามารถเรียกได้เลยแล้วก็จะไปพักโรงแรมไหนเขาก็จะไปส่งให้นะครับนี่ก็เป็นการจราจรของเกาะแห่งนี้นะครับของเกาะที่เรียกว่า แคทบาร์นะครับแล้วพรุ่งนี้นะครับผมจะ ไป ล่องเรือสำราญของเกาะแคทบาร์นะครับก็คงไม่ใช่เรือสำราญที่ หรูหราอะไรนะครับแต่อาจจะเป็นเรือ สำราญที่เราพาไปล่อง เกาะแก่งต่างๆพาไปชมทั้งต่างๆนะครับ แล้วก็จะได้ รู้ว่าเดี๋ยวผมจะลองเรียกรถคันนี้ดูนะครับ จะได้รู้ว่า อ้าวเขาแล้วไม่เห็นฮัลโหล please stop หยุดแล้วนะครับ นี่แหละครับเราก็เรียกได้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเราไปล่องเรือกันนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามนะครับ EDDYFREESTYLE ครับเรื่องเล่านะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกาะแคทบาร์ประเทศเวียดนามครับตอนนี้สวัสดีครับ